จะไปไหนอยู่ช่วยกันก่อนนะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นพืชประเภทหัวสามารถกินได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณเกิดเผลอไปกินหัวของเขาในขณะที่หัวของเขาเนี่ยกำลังมีหน่อนะคะ เชื่อไหมคะว่าอันตรายถึงชีวิตค่ะ และพืชที่เราพูดถึงนะคะ นั่นก็คือมันฝรั่งนั่นเองค่ะทุกคนนี่เลยอย่างที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยนะคะ ทำไมวันนี้ถึงมาพูดเรื่องมันฝรั่งนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าสืบเนื่องมาจากช่วงพักหลังๆเนี่ยเราเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหคลั่งไคล้การกินแกงกะหรี่ไก่มากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าไปเอาความอยากกินมาจากไหนนะคะ พักหลังเลยต้องซื้อมันฝรั่งเนี่ยเอามาติดตู้ไว้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งเหตุผลก็คือแม่เราเนี่ยชอบกินมันนะคะ แต่เราก็เลยไปหามันอะไรที่มันจะมาทำกับข้าวได้นั่นก็คือมันฝรั่งนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็เลยมีมันฝรั่งเนี่ยติดตู้ไว้ แล้วบังเอิญนะคะ เมื่อสองวันก่อนก็ทำแกงกะหรี่ไก่อีกแล้วค่ะ แล้วบังเอิญว่ามันฝรั่งที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยเขาก็มีลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคน นี่เห็นไหม นี่เลย ลักษณะก็คือเขามีหน่องอกขึ้นมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ซึ่งแว็บแรกที่เราเห็นปุ๊บนะคะ อุ๊ย ดีจังเลยนะคะ มันฝรั่งมีหน่อขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็เลยหั่นนะคะ หั่นเฉพาะตัดเฉพาะส่วนที่มีหน่อเนี่ยแยกออกไว้ เพราะเพื่อหวังว่าจะเอามาปลูกต่อนั่นเอง ต่อไปจะได้ไม่ต้องไปซื้อนะคะ เพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงนะ จะได้ปลูกทานเองได้เนาะ ทีนี้เราก็เซิร์ชหาวิธีปลูกนะคะ ปลูกหัวมันฝรั่งเนาะ แต่ดันไปเจอนะคะ บทความหนึ่งที่เขาแชร์กันค่ะทุกคนค่ะ อ่านแล้วก็สะดุ้งเฮือกเลยนะคะ เพราะว่าบทความที่แชร์นะคะ นี่เลยขออนุญาตขึ้นให้ดูนะคะ capture ขึ้นให้ดูที่เขาแชร์กันนะคะ ซึ่งบทความนี้เนี่ยเป็นแนวคำเตือนนะคะ เขาแชร์กันตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้ว โอ้โห แล้วนี่ปีอะไร ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านมา หก ปีนะคะ ก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าตอนนั้นฉันไปอยู่ไหนมาทำไมไม่รู้เรื่องนี้นะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เขาแชร์กันนะคะ ก็คือมันฝรั่งที่มีหน่อขึ้นอันตรายจริงแต่ไม่ได้ตุยลูกเดียว เพราะว่านะคะมีคนเนี่ยเขาแชร์ข้อมูลว่าห้ามกินมันฝรั่งนะคะ ที่มีหน่อขึ้นแบบนี้ เพราะถ้ากินแล้วจะตุยสถานเดียวนะคะ หรือว่าตุยลูกเดียว ทีนี้พี่ท่านนี้นะคะ Facebook ท่านนี้เนี่ยเขาก็เลยออกมาให้ข้อมูลนะคะว่ามันฝรั่งที่หน่อขึ้นแบบนี้เนี่ย อันตรายจริงนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตุยลูกเดียวนะคะ ทีนี้เราก็แบบว่าโอ๊ยเอะใจแล้ว เพราะว่าทั้งหมดกี่ลูกเนี่ยหกลูกนะคะ ที่ทำแกงกะหรี่ไปวันนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่งอกแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้เราก็เลยมาหาข้อมูลว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมมันฝรั่งที่มีหน่อขึ้นมาแบบนี้ถึงอันตรายกับชีวิตของเรานะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราหาได้นะคะ ก็มีแบบนี้เลยค่ะ เขาบอกว่ามันฝรั่งเนี่ยที่มีหน่องอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันจะมีสารพิษชนิดหนึ่งค่ะ ชื่อว่าโซลานีน ซึ่งเจ้าโซลานีนเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามีพิษรุนแรงมากเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าร่างกายเนี่ยจะได้รับในปริมาณที่เล็กน้อยนะคะ ก็สามารถทำให้ มีอาการ แพ้เนี่ยหรือว่าอาการพิษเนี่ยเกิดขึ้นแบบรุนแรงเลยล่ะค่ะส่วนอาการที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างฟังแล้วอย่าตกใจนะคะขออนุญาตอ่านค่ะเพราะว่าเพื่อจะเป็นรายละเอียดที่ถูกต้องเนาะซึ่งข้อมูลที่เราได้มานะคะก็ไม่ใช่ข้อมูลไก่กาอาราเล่นะขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียเลยนะคะทุกคนเขาบอกว่าโซลานีนนะคะเป็นพิษนะไกลโคแอลคารอยนะคะที่อยู่ในกลุ่มของซาโปนินนะคะส่วนคำศัพท์แบบว่าทางศัพท์เคมีแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปทราบอะไรนะรู้แค่ว่าโซลานีนเนี่ยมีพิษนั่นเองนะคะซึ่งมันอยู่ในมันฝรั่งที่มีหน่อแบบนี้ไม่ใช่มันฝรั่งที่มีหน่ออย่างเดียวนะคะที่เป็นพิษแต่มันฝรั่งที่มีสีเขียวก็เป็นพิษเช่นเดียวกันค่ะเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอมันฝรั่งนะคะที่ผิวของเขาเนี่ยเป็นสีเขียวเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมสีเขียวถึงเป็นพิษค่ะซึ่งเจ้าโซลานีนนะคะพบในมะเขือเทศมะเขือยาวนะคะแล้วก็มันฝรั่งนี่แหละค่ะแล้วสาเหตุอะไรทำไมไอ้พืชพวกนี้จะต้องมีโซลานีนด้วยซึ่งมันเป็นพิษตัวเองไม่รู้เหรอว่าตัวเองเป็นอาหารเนี่ยไม่น่าจะมีพิษอยู่ในผลนั้นๆด้วยนะคะสาเหตุที่เขาต้องมีโซลานีนนั่นก็เป็นเพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยสร้างโซลานีนและชาโคนีนนะคะเพื่อปกป้องตัวเองโดยพบมากในส่วนใบลำต้นและหัวนะคะและเมื่อหัวมันฝรั่งเนี่ยถูกแสงนะเมื่อหัวมันฝรั่งถูกแสงก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะและมีปริมาณไกลโคแอลคาลอยด์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะสีเขียวคือคลอโรฟิลแน่นอนคลอโรฟิลไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะแต่ปริมาณคลอโรฟิลที่ปรากฏอยู่บนมันฝรั่งจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าในมันฝรั่งหัวนั้นมีปริมาณของโซลานีนมากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะยิ่งถ้าหัวมันฝรั่งที่มีความเขียวมากๆนะคะนั่นหมายความว่าปริมาณโซลานีนที่อยู่ในหัวมันฝรั่งเนี่ยมีปริมาณที่เยอะนั่นเองค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่บ่งบอกถึงปริมาณของโซลานีนในหัวมันฝรั่งนั่นก็คือรสชาติค่ะถ้าสมมติว่าชิ้นมันฝรั่งที่เรารับประทานเข้าไปนะคะรู้สึกว่ามันมีรสขมนั่นหมายความว่าในมันฝรั่งชิ้นนั้นหรือว่าหัวนั้นๆนะคะมีปริมาณโซลานีนอยู่ในปริมาณมากค่ะก็เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะที่ไปเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือว่าตามตลาดแล้วต้องการซื้อหัวมันฝรั่งถ้าไปเห็นหัวที่มันมีสีเขียวนะคะก็อย่าหยิบมาอย่าซื้อเด็ดขาดหรือหัวที่งอกแบบนี้นะคะถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้จะเอามาปลูกก็ไม่จำเป็นต้องเอามานะคะเอาหัวที่แบบว่าเกลี้ยงๆหัวใหม่ๆสีเหลืองๆนวลๆสวยๆค่ะทีนี้เรามาพูดถึงพิษของโซลานีนกันนะคะถ้าสมมติว่าพิษของโซลานีนเนี่ยเข้าสู่ร่างกายจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะคะพิษโซลานีนนะคะก่อให้เกิดความผิดปกติทางระบบทางเดินอาหารและระบบประสาทค่ะทำให้คลื่นไส้ท้องร่วงอาเจียนปวดเกร็งกระเพาะอาหารแสบคอหัวใจเต้นผิดจังหวะปวดศีรษะและเวียนศีรษะนะคะโอ้โหอันนี้คืออาการเบื้องต้นนะคะแต่ถ้าในรายที่มีอาการหนักๆเนี่ยจะเห็นภาพหลอนค่ะแล้วก็สูญเสียระบบประสาทสัมผัสก็คือเป็นอัมพาตนั่นเองเป็นไข้ดีซ่านม่านตาขยายและอุณหภูมิกายต่ำกว่าปกติโอ้โห นี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะทุกคน คือสารพิษเพียงเล็กน้อยนะคะทำให้เกิดอาการแบบนี้เลยอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าได้รับสารพิษมากน้อยแค่ไหนจะเกิดอาการแบบไหนค่ะ และจากการศึกษานะคะพบว่าขนาด สองถึงห้า มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักร่างกาย หนึ่ง กิโลกรัม สามารถทำให้อาการเป็นพิษได้ค่ะ และ สามถึงหก มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักร่างกาย หนึ่ง กิโลกรัม อาจทำให้เสียชีวิตได้ค่ะโอ้โห นั่นหมายความว่าแค่คุณเผลอรับประทานนะคะ เจ้าโซลานีนเข้าไปในปริมาณ สามถึงหก มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ สามารถทำให้เสียชีวิตได้ โอ้ my god นะคะ ถ้าสมมุติเราน้ำหนัก เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบ นะคะ ได้รับไปในปริมาณ หก ห้า สามสิบประมาณ สามสิบ มิลลิกรัมนะคะ ก็จะทำให้เราเสียชีวิตได้ อันนี้คิดผิดหรือเปล่า เพราะว่าตกเลขนะคะ อ้าว ทีนี้ถ้าเราเผลอรับประทานเข้าไปแล้วนะคะ แบบเราเนี่ย ที่เผลอรับประทานไปแล้วเมื่อประมาณเมื่อวานก่อนที่ผ่านมานะคะ ที่กินแกงกะหรี่ไก่ที่ใช้มันฝรั่งที่มีหน่อแบบนี้เนี่ยในการปรุงอาหารนะคะ อาการจะออกฤทธิ์ตอนไหนนะคะ เขาบอกว่าหลังจากรับประทานโซลานีนเข้าไปนะคะจะออกอาการภายใน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะ โอ้โห อันนี้ผ่านมา หนึ่ง วัน หนึ่ง คืนนะคะ แสดงว่าสารนั้นเนี่ยน่าจะไม่หลงเหลืออยู่ในร่างกายแล้วนะคะ ถูกขับถ่ายออกไปแล้ว หรือถ้ารับสารนี้เข้าร่างกายในปริมาณมากๆนะคะ เขาบอกว่าจะเกิดอาการภายใน สิบ นาทีเลยละค่ะแต่ว่ามันก็มีวิธีป้องกันนะคะ ไม่งั้นมันฝรั่งมันก็คงจะขายไม่ได้นะคะ เกษตรกรก็คงจะปลูกมันฝรั่งขายไม่ได้นะคะ วิธีป้องกันก็คือการที่เราเนี่ยจะขับสารโซลานีนออกจากหัวมันฝรั่งนะคะ ทุกคนเขามีวิธีค่ะ ก็เพียงแค่ นำมันฝรั่งนั้นๆนะคะ ไปทอดค่ะ ในความร้อนที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาขึ้นไปนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ หรือการนำไปต้มก็ได้นะคะ ต้มให้สุกด้วยน้ำร้อนที่มีความเดือด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาขึ้นไปก็คือก็คือร้อนมากๆเลยค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาขึ้นไปเนี่ยสามารถนะคะขับสารโซลานีนเนี่ยออกจากหัวมันฝรั่งนั้นได้ค่ะ ก็คือสารนั้นเนี่ยจะถูกเคลื่อนย้ายจากการที่มันอยู่ในหัวมันฝรั่งใช่ไหมคะ จะถูกเคลื่อนย้ายออกไปสู่ในน้ำเดือดๆนั้น แล้วก็สู่ในน้ำมันทอดนั่นเองค่ะทีนี้เรารู้วิธีป้องกันทางการรับประทานไปแล้ว ทีนี้แล้วสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมหัวมันฝรั่งมันถึงมีสีเขียวได้นะคะ หรือบางหัวทำไมไม่เขียวนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าการเพาะปลูกนั่นเองค่ะ การที่หัวมันฝรั่งมีสีเขียว นั่นหมายความว่าหัวมันฝรั่งหัวนั้นเนี่ยขณะที่ปลูกอยู่เนี่ยเขาได้รับแสงแดดค่ะ ก็คือเจอแสงแดดนั่นเอง พอมาเจอแสงแดดปุ๊บนะคะ เขาก็จะมีสีเขียวเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาปลูกมันฝรั่งนะคะ เกษตรกรเขาถึงกลบให้มิดๆเลยค่ะ ให้อยู่ใต้ดินแบบว่าลึกลงไปหน่อยนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้หัวมันฝรั่งสัมผัสกับแสงแดดนั่นเองค่ะและถามว่าถ้ารู้แบบนี้แล้วนะคะ เรายังคิดที่จะปลูกมันฝรั่งเอาไว้กินเองต่อไปไหมนะคะ ก็ยังไม่เปลี่ยนความคิดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ปลูกมันฝรั่งนะคะ เอาไว้รับประทานเองค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าวิธีป้องกันก็คือเราจะต้องฝังหัวมันฝรั่งเนี่ยให้อยู่ลึกค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดดนั่นเองค่ะ เพื่อที่เขาแสงแดดเนี่ยจะได้ไม่ก่อให้เกิดโซลานีนขึ้นในหัวมันฝรั่งนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ กับคนที่ชอบทานมันฝรั่ง หรือกับเอ่อเขาเรียกว่าแม่บ้านนะคะ ที่ชอบจ่ายตลาด ก็เพิ่มการสังเกตอีกนิดนึงนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากสารพิษค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องซินฝูด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะติดตามทางเพจ Facebook ก็กดติดตามได้ที่ซินฝูแพนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ